สวัสดีค่ะ เนียนเป็นเชฟวันนี้ขอนำเสนอ หมูกรอบเชฟนอร์ธเนื้อฉ่ำหนังกรอบ กลมกล่อมง่ายๆ ด้วยผงอร่อยเชฟนอร์ธเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด 2 สไตล์ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปตามด้วยหมูสามชั้น แล้วต้มประมาณ 30 นาทีนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้นำหนังหมูลงไปด้านล่าง เพื่อให้หนังหมูสุกนิ่ม และง่ายต่อการใช้ส้อมจิ้มค่ะ เมื่อต้มเนื้อหมูได้ที่แล้ว ให้ยกออกจากเตา แล้วพักทิ้งไว้ให้เย็นตัวลงสักครู่ จากนั้นใช้ส้อมจิ้มด้านหนังหมูให้ทั่ว แล้วบั้งหมูความกว้างประมาณ 1 นิ้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานำน้ำส้มสายชูเทใส่จาน นำหมูมาคลุกให้ทั่ว แล้วเพิ่มรสชาติด้วยการโรยผงอร่อยเชฟนอร์ธได้เลยค่ะ ทาบางๆ และนวดให้ทั่วชิ้นเลยนะคะ จากนั้นนำใส่ตะแกรงเข้าอบรมร้อน อุณหภูมิ 70 องศาเซลเซียส เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงได้เลยค่ะ ในระหว่างรอหมูสุก เรามาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ ตั้งหม้อไฟอ่อน ใส่ซีอิ๊วดำ น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย และเกลือลงไป คนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดี เคี่ยวให้ข้นเล็กน้อย ตามด้วยพริกชี้ฟ้า แล้วเตรียมพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ต่อมาเรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ นำพริกขี้หนู กระเทียม น้ำตาลปี๊บ เกลือ ผงอร่อยเชฟนอร์ธ น้ำต้มสุก และน้ำมะนาว ใส่ลงในโถปั่น จากนั้นกดปั่นให้ละเอียดได้เลยนะคะ เมื่ออบหมูครบเวลาแล้วก็นำออกมาเตรียมนำไปทอดได้เลยค่ะ ตั้งไฟกลาง รอให้ร้อน จากนั้นนำด้านหนังหมูลงไปทอด รอให้ฟูเล็กน้อย แล้วนำลงไปทอดทั้งชิ้นได้เลยค่ะ พลิกกลับด้านทอดให้สุกทั่วทั้งชิ้นได้เลยนะคะ เมื่อหมูสุกดีแล้วนำขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ หมูกรอบเชฟนอร์ธเนื้อฉ่ำ หนังกรอบ กลมกล่อมง่ายๆ ด้วยผงอร่อยเชฟนอร์ธเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด 2 สไตล์ ตามแบบฉบับเชฟนอร์ธกันแล้วค่ะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ